สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พ่อบ้านเกมเมอร์มากับน้องออยอีกแล้วฮะก็จะมาเล่น 2v2 นั่นแหละครับผม ไปดูกันเลยแล้วกันมา ก็ผมเล่นกับน้องเนี่ยชนะมาตลอด จริงๆเพราะว่า <laughs> ผมเริ่มจากศูนย์เลย เริ่มจากสีเทาเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เป็น A99 แล้ว ผมแพ้ เพราะว่ามันค้างแล้วผมก็เลยกดออกไปถ้าไม่งั้นผม อันดับแรงค์ผมน่าจะอยู่ประมาณ สีทองเอ้ยไม่ใช่สีทองสีทองแดง ใช้ ปีกขวาผมใช้เป็นหลุยส์ฟิโก้แล้วกัน อย่างนี้ได้ไหมฮะ ได้แล้วมั้ง CDM ผมใช้เป็นใครดีวะ CDM ใช้คาโชเวียกฮะแล้วก็ ตรงนี้ใช้โทนี่ บุฟฟอนเนี่ยผมเอา นอยเออร์ก็ไม่ฟิต เอาเดียโก้เอาเวสลง มียังโรนัลดินโญ่พวกนี้ไม่ฟิตสักตัวเลยเหรอ อ่ะโอเคเอาเท่านี้แหละ ทีมเขาเป็น 4114 SW นะฮะ ก็ โอเคครับผมใส่สีฟ้า มา ก็ มาดูกันครับว่าพ่อบ้านกับน้องออยจะเข้าขากันได้สักทีหรือยัง <laughs> นะ ผมรอให้น้องเขามีไมค์จริงๆครับถ้ามีไมค์มันจะคุยกันได้สะดวกมากแล้วก็ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงไงว่าเอ้พ่อบ้านเนี่ยเล่นกับ สาวๆจริงหรือเปล่า เอาใครมาหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมรอน้องเขาซื้อไมค์กัน เห็นว่าเขาซื้อมาแล้วแหละแต่ว่าพังไป จอมืดอีกแล้วจะค้างอีกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะมาแล้วครับท่านผู้ชม มาครับพ่อบ้านบุกจากด้านขวาไปซ้ายนะฮะเจอกับทีมอะไรไม่รู้เนี่ยบรูคเบต เทอร์มาริก้า ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขากำลังทำความคุ้นเคยกันอยู่ครับเขาส่งบอลให้กัน เนี่ยหัวมาม่าเนี่ยชอบผมชอบ โอเค โอเค วิ่งไหมน้องน้องจะวิ่งไหม เหมือนเขารู้อ่ะโอ้ขอโทษขอโทษ so sorry อีกแล้ว แล้วผมดูผมจ่ายบอลสิ อ้าวเขาก็มีพลาดเหมือนกัน แทงอย่างนี้สวยงามมากครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะเปิดโหม่งโกงสุดๆครับคู่หูดูโอ มาตีลังกากัน ลังกาเกลียวครับนี่ นี่โอ้โหคู่หูดูโอ <laughs> สวยงามครับสวยงามลูกนี้ ก็ต้องขอบคุณที่เขาให้ดูรีเพลย์นะ สวยงามจริงๆครับ มาเขาอยู่กันไหม ต้องอยู่สิ มาครับ โอ้โหแล้วฝั่งนั้นว่าง เดี๋ยวพี่เข้าเองน้อง สวยงามมากน้องตักมาอย่างนี้ โอเคครับอย่างนี้พี่เปิดสบายฮะนี่ครับโอ้โห เปิดได้อุบาทมาก so sorry เอ้ยทำไมถึงเปิดอย่างนี้ เอา พ่อบ้านมีความงงฮะ จังหวะนี้สุดสวยฮะ โอ้โหเสียบจากข้างหลังแล้วมีข้างหน้ามาต่ออีกอะ กาโชเวียกว่าไง เดี๋ยวพี่เข้าเองเนาะอ่ะออกไปแล้ว พี่นี่บังคับสมอลลิงวิ่งเข้าอย่างเดียวอะ เอาทำไมไม่แทงมาตรงนี้ เออ มาโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่ วิ่งไปไหนเนี่ย <laughs> ถ่วงเวลาสิอย่างนั้นอ่ะ ผมนี่เริ่มบังคับมั่วแล้วนะตอนเนี้ย เทอรี่เข้าบอลครับ เข้าบอลครับบอลแม่ โอ้ยเขาปั่นโค้งฮะ เกือบไปครับ น้องโยนยาวไปเลย แล้วก็สวยงามครับ ใจทำไมไม่คืนหลังสักนิดหนึ่ง <laughs> มา อ้าว นิดเดียว บอลแม่เคลียร์ฮะ สวยงามมากโอ้ยพี่ขอโทษ มีความงงครับบอลแม่วิ่งเข้าแต่ไม่ได้บอล ไกโชเวียกฮะ โหยแล้วกลางโล่ง อ่ะเกือบไปครับจบครึ่งแรกฮะพ่อบ้านกับน้องออยครับ นำไป1-0จากการเปิดโหม่งสุดสวยนะครับ นี่ฮะ ไม่มีเพื่อนไปช่วย <laughs> ไม่มีเพื่อนวิ่งประคองไปเลย เจอราร์ดครับเจอราร์ด โยนไปครับแต่ว่าโยนเบาอ่ะ เจอราร์ดผู้มี early cross อ่ะเขาตักข้ามหัวไกโชเวียกมา แล้วก็ ตักออกนอกสนามไปไลน์แมนก้มหลบ <laughs> มีฉากอย่างนี้ด้วยเว้ย สวยงามมาก อ่ะจ่ายไปง่ายๆครับ บล็อกบาร์อย่างนี้หาช่องแล้วแทงฮะ แทงไปให้หลุยส์ฟิโก้ครับ โยนมาแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยฮะโอ้โหไม่เข้าอีก นิดเดียว เปิดมุมมีเท้าขวาเลือกเยอะแยะเลย โหแต่ทีมเขาเต็มมากอะ โทนี่ ผมฟาวเหรอ โทนี่ไปชาร์จผู้รักษาประตูนะฮะ อ่ะจ่ายไปครับแทงมาเลยเนาะ อย่างนั้นแหละโอ้ยโดนเขี่ยจากข้างหลัง กำลังจะเปิดอยู่แล้วเชียว บอทแม่ เพียบอทแม่วิ่ง ถอยลงไปแล้ว อ้าวน้องเข้าเลยสมอลลิง เจอลาดเคลียร์ครับ เคลียร์ด้วยเท้าซ้ายโอ้ยเป็นดีฮะโทนี่อยู่ตรงนี้ น้องจะยังไง สวยงามมาก ทันไหม ทันฮะ แล้ว ทำไมไม่จ่ายบอลดีๆวะ พ่อบ้านเนี่ยเอ้าแล้วก็ดูทุ่มสิ ยังหงุดหงิดยังหงุดหงิดใส่พี่ยังหงุดหงิดให้พี่นะน้อง <laughs> พี่มีความมึนๆอย่างนี้แหละ วิ่งน้องวิ่งวิ่ง สวยงามมากสวยงามมาก โทนี่โคตรโล่งเลยเรียบร้อยฮะเปิดโหม่งโกงสุดๆครับไหนๆอยู่ไหนมาตีลังกาเกลียวกัน นี่ฮะ นี่ฮะเอาเขาบังคับตัวนั้น สุดสวยครับสุดสวย โทนี่แบบโล่งมากครับเมื่อกี้ โอ้โหมีโชว์ อึ๊บนิดเดียวเองอะ อ่ะ จ่ายมาโทนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ฝากไว้ โอ้หลุดเกือบไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเดียโก้อาเวสรับได้ฮะ แล้วก็ เตะทิ้งออกไปครับ I'm sorry เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ มาครับ ไปเลยครับน้องเดี๋ยวพี่แทงเองนั่นแหละหลุยส์ฟิโก้ผมมันวิ่งไม่ค่อยเร็วนะ มันก็เลยเล่นยากนิดหน่อย ไอ้ปีกขวาที่ผมว่ามันโอเคก็คือรุยคอสตา แต่ว่าหลุยส์ฟิโก้เนี่ยถ้ามีช่องเนี่ยเขาก็วิ่งหาช่องได้ดีอยู่นะ เฮ้ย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  คณะครับคณะ วิ่งไล่คณะครับจังหวะนี้ อ่ะ โอเคครับ ก็ จบ 90 นาทีนะฮะพ่อบ้านเกมเมอร์กับน้องออยครับชนะไป2-0นะครับผม ก็ ยังไงเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์กับน้องออยขอลาไปครับแต่เพียงเท่านี้นะฮะ โอเคครับ ก็ ใครอยากได้เฟซน้องเขา ติดต่อหาเอาเองแล้วกันผมไม่บอกดีกว่า <laughs> เดี๋ยว รอคนติดตามเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะเอาเฟซน้องเขามาแจกดีกว่าแล้วกัน ผมยังไม่ได้ไปคุยกับน้องเขาไงว่า จะให้บอกเฟซไหมจะให้บอกอะไรไหมอะไรอย่างนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ